สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้มาพบกับคุณครูลูกตาลนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยอะไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้ในหน่วยสุขนิสัยและความปลอดภัยค่ะ สำหรับในวันนี้คุณครูจะมาให้ความรู้เด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง ความปลอดภัยในชีวิต วิธีการเอาตัวรอดเมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถตู้ค่ะ ถ้าหากเด็กๆเกิดเหตุการณ์ที่เด็กๆติดอยู่ในรถตู้ หรือรถยนต์ เด็กๆจะทำอย่างไรกันคะ
ติดในรถติดในรถหนูจะทำอย่างไร
ถ้าหากเด็กๆยังไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถ ในวันนี้คุณครูมีคลิปวิดีโอวิธีการเอาตัวรอดเมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันได้เลยค่ะ
เมื่อการจราจรติดขัด เมื่อมีเด็กนักเรียนป่วย เมื่อคุณลุงคนขับรถท้องเสียอาหารเป็นพิษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยปวดปวดโอ้ยหอยดองปลาร้าเมื่อคืนทำพิษ ต้องรอด ตอน ติดในรถ เช้าวันใหม่ที่แสนวุ่นวายเริ่มขึ้น อาท็อปเอากล่องข้าว เรียนให้สนุกนะลูก สวัสดีครับแม่ ผมไปก่อนนะครับ โอ้ย ขึ้นมาเร็วขึ้นรถมาเร็วๆเข้า โอ้ยอุ้ยลุงปวดท้องอู้ เอาท็อปขึ้นมามานั่งข้างเรานี่มา นั่งตรงนี้แหละอุ้ยเมื่อวานนายได้ดูการ์ตูนเปล่า สุดยอดเลยนะ โอ้โหก็อดซิลล่าปะทะอัศวินนะโอ้โห วันนี้เราขอเล่นเป็นอัศวินนะ ไม่เป็นก็อดซิลล่าแล้ว โอ้ย วันนี้รถติดจังเลยเนาะ เมื่อไหร่ก็จะถึงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย หลับก่อนดีกว่า โอ้ยเอ้ยน้องเนสซลี่ตัวร้อนใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย รถก็ติดโอ้ยท้องก็ปวดโอ้ย โอ้ยแย่แล้ว อ่ะนักเรียนรีบเดินเข้าห้องเลยนะคะครูจะพาน้องเตรียมอนุบาลไปห้องพยาบาลก่อน ลุงคะลุงฝากดูเด็กๆด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยท้องปวดท้องโอ้ย ลงกันครบหมดแล้วหรือยังเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกไปก่อนนะ ในวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะมีเด็กหนึ่งคน หลับอยู่ที่นั่งท้ายรถ เขาถูกลืม เฮ้ย โอ้ถึงยังเนี่ยโอ้ยทำไมร้อนนะร้อนโอ้โอ้อะ อะหายไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่มีใครอยู่บนรถเลยอะ ลุงฮะ ครูครับ ลุงฮะ เพื่อนก็หายไปไหนหมดนะ แม่ แม่ฮะ โทรศัพท์ แบตหมดนะแม่ แม่ฮะ ไม่มีใครอยู่บนรถเลยโอ๊ยร้อนร้อนร้อน แม่ฮะครูครับ ท็อปต้องไม่ร้องไห้ ครูเคยบอกไว้ว่าไม่ต้องร้องไห้ ต้องมีสติ ท็อปต้องรอด ตั้งสติ ปีนไปที่นั่งคนขับ หนึ่ง ท็อปต้องตั้งสติไม่ร้องไห้ ปีนไปด้านหน้า ตรงที่นั่งคนขับรถ ปีนไปก่อนนะปีนก่อนนะ 2บีบแตรรถ ท็อปต้องบีบแตรรถต้องบีบแตรรถให้ดังที่สุดและบีบไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนได้ยินและมาช่วยเราบีบแตร 3ปุ่มฉุกเฉิน ฮะไหนอะปุ่มฉุกเฉินอยู่ตรงไหนอ๋อหน้าตามันเป็นแบบนี้คุณครูเคยบอกไว้นี่เลยกดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้ 4ลดกระจกลง อ๋อ กระจกรถเหรออ๋อร้อนร้อนอ๋อ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่า มันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหมุนหมุนหมุนท็อปก็จะต้องหมุนให้กระจกลงให้มีอากาศหายใจ แต่คันนี้ มันเป็นรถรุ่นใหม่อะ มันเป็นรถไฟฟ้ามันเอากระจกลงไม่ได้อะ ถ้าเอากระจกลงไม่ได้ ก็นี่เลยต้องพยายามเปิดประตู 5เปิดประตูรถ ตัวล็อกรถประตูรุ่นเก่ามันเป็นปุ่ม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 หาหน่อยสิ ปุ่มปุ่มถ้าเป็นปุ่มต้องให้พยายามดึงขึ้นเพื่อปลดล็อก แต่ตัวล็อกรถแบบใหม่มันจะเป็นแบบนี้นี่ต้องดันมันเพื่อเปิดล็อกเฮ้ยเปิดล็อกได้แล้ว เปิดล็อกแล้วก็ต้องพยายามดันประตูเปิดให้สุดแรง โอ้โอ้โอ้ยแต่ประตูมันหนักจังเลยอะโอ้โอ้ ยังไม่ออกอีกอะประตูมันหนักอะ แม่บอกว่าถ้าเปิดประตูรถได้ให้เดินลงไป แต่ห้ามเปิดตอนรถวิ่ง แต่ถ้าเปิดยังไงก็เปิดไม่ออกก็ให้บีบแตรไว้บีบแตรให้ดังที่สุดเท่าที่จะทำได้ อุ้ยเสียงแตรเสียงแตรเสียงแตรจากรถเรานี่นะโอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ มีเด็กติดอยู่ในรถโอ้ยลุงขอโทษลุงขอโทษ อะ ประตูเปิดได้แล้วนี่นะ อ๋ออ๋อท็อปท็อป อ๋ออ๋อท็อปท็อปครูขอโทษนะครูขอโทษนะ โอ้ยโมก็ต้องขอโทษนายด้วยนะ เรานั่งข้างนายนะคือถ้าเราเห็นนายหลับเราต้องปลุก พอดีว่าเหรียญมันหล่นเรามัวแต่ไปเก็บเหรียญก็เลยลืมปลุกนะขอโทษจริงๆนะ ยังโชคดีที่ท็อปจำวิธีที่คุณครูเคยสอนได้ วิธีเอาตัวรอดเมื่อติดในรถยนต์ 1. ตั้งสติปีนไปด้านหน้า 2. บีบแตรให้ดังที่สุดและบีบไปตลอด 3. กดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้ 4. ลดกระจกรถถ้าทำได้ 5. พยายามเปิดประตู มันเป็นปุ่ม ปุ่ม ปุ่ม ปุ่มหาหน่อยสิ ปุ่ม ปุ่ม ถ้าเป็นปุ่มต้องให้พยายามดึงขึ้นเพื่อปลดล็อก แต่ตัวล็อกรถแบบใหม่มันจะเป็นแบบนี้ นี่ ต้องดันมันเพื่อเปิดล็อก เฮ้ย เปิดล็อกได้แล้ว เปิดล็อกแล้วก็ต้องพยายามดันประตูเปิดให้สุดแรง และไม่ลืมข้อสุดท้าย เพื่อนต้องช่วยเพื่อน ถ้าเห็นเพื่อนหลับเราต้องปลุก หรือตะโกนบอกผู้ใหญ่ทันที อย่าปล่อยเพื่อนให้หลับในรถ เราขอโทษนะ 5 วิธีต้องรอดเมื่อติดอยู่ในรถ เราจะจำไว้ เพื่อนๆทุกคนก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับ ครูขอโทษนะ ครูขอโทษปะเข้าห้องกันเถอะ
เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดเมื่อเด็กๆติดอยู่ในรถกันแล้วนะคะ ถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเด็กๆ เด็กๆต้องตั้งสติ ไม่ร้องไห้งอแง และนำวิธีที่คุณครูสอนไปใช้ในการแก้ไขปัญหานะคะ ค่ะ ในวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำเหมือนเช่นเคยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กขึ้นมาได้เลยค่ะ และเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ 17 ค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ 17 เรื่องความปลอดภัยในชีวิต หนูรอดแน่ถ้าติดรถตู้ สมมุติว่าเด็กๆ เกิดเหตุการณ์ที่เด็กๆ ติดอยู่ในรถตู้ หรือรถยนต์ของคุณพ่อคุณแม่ สิ่งใดคะที่เด็กๆ ควรทำหากติดอยู่ในรถ 1. บีบแตรให้เกิดเสียง 2. นอนหลับ 3. นั่งเฉยๆ 4. เคาะกระจกให้เกิดเสียงดัง และ 5. ปลดล็อกและเปิดประตู เด็กๆลองคิดสิคะว่าสิ่งใดที่เด็กๆควรทำหากติดอยู่ในรถ ถ้าเด็กๆทราบคำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามลงในรูปภาพนั้นได้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งภาพถ่ายแบบฝึกหัดของเด็กๆ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรากันด้วยนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะคะเด็กๆ ค่ะ และในวันนี้คุณครูลูกตาลต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย